เอาสิเอาเลขสิเอาเลข
ว่าสิ ให้
แม่
เขาเฮ็ดสมอยู่
แม่สาวอุดรสิเอาเลขแม่สาวอุดรลงให้ท่านผู้ชมที่วันนี้ เอา
เอาลงก่อนเลยบ่
ลงเลยนี่ ของ
ย่างฮอดแล้วล่ะฮอดโต๊ะฮอดนี่แล้ว
ของ ของแน่ของจริง
เออแก้เสียกัน
มีที่นี่แหละ
แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วบ่ทันได้จับอันคู่เด้
กระจับเดี๋ยวนี้ก็ได้ตัว งวดก่อนนี่เจ้าคืออั่น ลงหาเก้าแต่ว่าเจ้าซื้อ95
เออนี่อันออกมาแล้วเดี๋ยว ข้าวเดียวเด้อ
จ้าจ้า
มันมาสูตรเก่าได้เด็ก
บ่
มันมาข้องเก่าเด้
อืม
08
08บนบ่
08
บนบ่ บนบ่แม่
71
อ๋อ
มาสูตรเก่าแล้วเด้อ
เดี๋ยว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 ให้เพิ่นคำนวณก่อนค่ะท่านผู้ชมสุด 1,300 บาทเก็บเงินปลายทาง1,300
เออเออเออ
บาทแถมลอตเตอรี่คือเก่าค่ะแถมลอตเตอรี่คือเก่าใครไม่ต้องการแถมก็1,250 บาทถ้าไผบ่เอาลอตเตอรี่เนาะถ้าไปเอาลอตเตอรี่ก็เพิ่มเงิน50 บาทท่านก็จะได้ลอตเตอรี่ไปรุ่นหนึ่งชุดถือว่าท่านซื้อลอตเตอรี่50 บาทในราคาพิเศษนี่เนาะ ก็ไอ้ งวดนี้มาตัวใดเจ๊แดงก็สิเอาไว้ให้ตัวนั้นงวดนี้เขามาอะไรแรงเจ๊แดงก็สิเอาไว้ตัวนั้นสิจองไว้เนาะค่ะเนาะ จองไว้คือเก่า ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสั่งซื้อครีมมาแล้วก็ยาแคลเซียมเหนือแคลเซียม คือแคแม็กเนาะค่ะเนาะ สรรพคุณเยอะแยะมากมายซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายของทุกอย่างนี่แต่ถ้าไปเบิ่งใน search เบิ่งนะ แล้วก็แก้ปวดกระดูกแก้ปวดเกาลดบวมของเกาเนาะค่ะเนาะ ปวดเส้นปวดเอ็นก็มีส่วนหายเด้ไปฟังเบิ่งอ่านเบิ่งคือซ่อมแซมเส้นเอ็นและข้อต่างๆเนาะค่ะอันนี้อาหารเสริม 12 ออยพัดบำรุงเน้นที่ดวงตาค่ะเน้นทั่วดวงตาหัวใจแล้วก็ตับอ่อนไม่ให้เบาหวาน ที่ตับขึ้นตานะคะบ่ให้แม่นสรรพคุณมันเป็นจั่งซั้นล่ะค่ะที่อ่านมาที่รู้มาเนาะค่ะเนาะอันนี้ชุดหน้าอ่อนเยาว์อ่อนหวานนุ่มนวลนี่ค่ะชุดสบู่สีขาวเนื้อครีมตัวเดียวกันแต่ปิดแต่สบู่สีส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำหน้าสว่างสีขาวหน้านุ่มนวลสดใสปรับหน้าให้นุ่มปรับหน้าให้อ่อนวัยเนาะค่ะเนาะ และดูอ่อนวัย ทาแป้งทาครีมอะไรลงไปก็สวยเปล่งปลั่ง อ่ะ ได้แล้วยังแม่ ผู้ใดเรามาเปิดปิดประตูแม่ลูก ลูกใหญ่
ใกล้สิ
โอ้ย
ใกล้สิแล้วแล้วเดี๋ยว
กะลูกคือเก่าตัวนั้น กะลูกคือเก่าตัว
เฮ้อ
ลูกใหญ่มันเป็นลูกน้อย ลูกน้อยคือหลาน ลูกใหญ่บ่เลขแม่สาวบ่เดือน แม่สาวเพิ่นถือเลข95เขียนลงเขียนลง59แต่ว่าหันออกอันซื้อ95โทรมาบอกแม่ว่าให้ออก 95บ่เรียกแม่สาวบ่นี่
ไผ อืม
กำลังลงอยู่เดี๋ยวนี้เออเลขเพิ่นบอกนอนคุยกันอยู่ซื้อ95ตัวเดียวนั่น
บอก
จ้แดงอุ้ยมันบ่มักแม่เออเลขมันบ่มาเก้ามาหาเด้อว่า
โทรศัพท์กับ
เอออ่ะแม่ได้แล้วบ่
เฮ็ดอยู่กำลังสิแล้ว
เอาถ้ากับท่านผู้ชมถ้านิดนึงเนาะอดใจรอโมทนาสาธุมื้อนี้วันพระวันศีลไปวัดแต่เช้าตื่นก็บ่ทันวัดแม่ ตื่นขึ้นมาเอ้ามันแจ้งแล้วตัวนี้ว่าซั่นเด้อยู่ในห้องมันมืดเนาะเหลียวเบิ่งอันผ้าม่านหน้าต่างคือสิแจ้งๆลุกมาเบิ่งนาฬิกาฮะ6โมง 22นาที
เออบัดนี้ เขียนก่อน
6โมง22นาทีว่าซั่นเด้
เรียงเสร็จแล้วเอาบน
ฟ้าวไปนึ่งข้าวเอาบนตัวใดแม่บน
08
08บ่แม่จับคู่เลยบ่
จับคู่อยู่เดี๋ยวนี้08
08
71
71จับคู่แน่นอนบ่
มันก็เก็บจับแบบเก้าแบบมันออกนี่แหล้ว
เอา71ส่วนหมองมันออกกับตัวแรกเด้เนาะ
70
70บ่แม่
ตัวตรงเลยนี่700อ่ะตรงตอนมันออก63
อืม
08 08 71 70
70
เอาตัวนี้มาใส่นำ
อืม
หลายได้สูตรอันนี้มันก็เข้ากันงวดก่อนนะ71นี่ถือว่าเอา41
41นำบ่
4197
41 97
บน ล่างบัดนี้
หลายตัวอยู่เด้
บัดนั้นจังค่อยจะตัดออกเบิ่งอันเลขอันนั้นนะบัดขัดเจ้าของซื่อๆเลขอาจารย์พูดไหมเลขดับมัน
เอา อืม
เขาดับอีหยังเอาตัดออกอันนี้เอาไปลงคลิปซื่อๆ
อืมอืม
ล่างล่าง86
86
59
59บ่แม่
59 59 85
85บ่
เอาเลขดับให้บ่
มันดับบ่ตัวนี้ อ๋อเออ
เลขดับ
เอา
เลขดับเฮาแล้ว
แม่นดับอยู่ตลอดเด้อล่ะเนาะ
เออเขียนไปใส่ๆว่ะคือสิยาวก็สิแผ่นใหญ่คักแท้
แล้วหลายแท้บ่10กว่าตัวหนึงนี่ล่ะบ่เป็นหยังของข่อยมีเนื้อที่เขียนเยอะ ดับ ดับบนหรือดับล่าง
มันดับบนล่ะ
บนเนาะ
ดับล่างมันดับยากอยู่
อ๋อจ้ะโอเค
ก็คืองวดก่อนกันนั่นล่ะก็ดับบนดับนี่ล่ะเขาเถียงเฮาอยู่นั่นล่ะ
เอา
เบิ่งคักๆกันเด้อล่าง86 5 59 85 75 99ล่าง เขียนเอารถเปียงบนบอกรถเปียงบ่ทายเอาบน
75 99
08 71 70 41 97ถือตัวตายปะ
ถึกแล้วอ่ะดับมา
โอ้บ่
จังให้เพิ่นไปแยกเอาดอก
เอ้ยสิเขียนดับมัน95
แล้วแล้ว08 71 70 41 49โอ้ย97
97เออล่าง
ล่าง86
ทวน
86 59 85 75 99
จ้ะ
อ่า
บัดนี้เลขดับเด้อบัดนี้
ค่ะ
95
95
36
36
27
27
18
18
09
09
90
90
81
81
72
72
63
63
54 แต่ว่า
54
ขันเฮาแต่ของซื้อจะซื้อได้8118มันดับกูแล้วอยู่ได้เลขเฮานี่บ่มีแล้ว
บ่เออเอาเบิดยัง
27ก็บ่เอา27ก็ดับ นี่มันตัดออกไปได้อยู่ในนี่บ่มี มันคัดออกมาแล้ว
เออ
27 90 09ก็บ่ได้
อืม
คันซื้อว่า
อืม
63 54จบแล้ว
เบิดเท่านี้เห็นบ่95
เออแล้วแล้วมันบ่
95 36 27 18 09 90 81 72 63 54โอเค ดับคู่หักเสร็จละ59 95 59
95
59บ่ดับบ่
ขึ้น95ก่อน
เฮ็ดขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออ
ลง
บ่ดับ
ลงท้ายด้วย54นี่
เออบัดนี้เรียกกันนั้นมาแล้วเด้ ข่อยบ่ซื้อซื่อๆเลขเพิ่นน่ะเพิ่นตัดให้
เลขหยัง ตัวใด
73กับ34เด้ปู่ป่าซาน่ะ
บ่ 73กับ34
บัดนี้งวดนี้มาตรงของเฮานี่
ตัวใด
บนนี่08เลยล่ะ
เพิ่นลงแล้วบ่
08บ่เพิ่นลงแล้วบ่เขาเจ้าลงแล้วบ่
08เออ ลงแล้ว
คือบ่ได้ลงว่ะ
เออ เดือนบ่ทันได้ลงว่าซั่น
ที่แล้ววันไหน 473
473 กับหยัง
กับอีกชุดหนึ่ง
86 ก็ตรงกัน
บ่
แต่ว่าของเฮามันเป็นล่าง ของเพิ่นก็สิบนล่างอะเนาะ
เออ
นี่แหละตรงสองตัวนี่แหละของเพิ่น
อันบนคือบน ล่างคือล่างบ่แม่ แม่ บนคือบน ล่างคือล่างแม่นบ่
บ่ เพิ่นบ่ได้เขียนว่า
บ่ ของเจ้านั่นนะ ของเจ้าน่ะ
ฮะ
ของเจ้าน่ะ
บนล่าง
ของเจ้าบนคือบน ล่างคือล่างแม่นบ่
โอ้ เออ
บ่ต้องเอาไปใส่บน 86 น่ะ แม่นบ่
อันนี้มันสูตรของเฮาอยู่แล้ว อันนี้ 86 นี่ มันเป็นล่าง
อ๋อ
86 มันเป็นล่าง
อ๋อ ค่ะ
75 เออ เป็นล่าง เขียนล่างมาแล้ว เอาบ่เลขกัน ปู่ปราสาท
บ่ บ่
เดี๋ยวเอาเองนะ เพิ่น
เดือนเพิ่นไปเอาเอง
เพิ่นโทรมาดอก
เออ แต่ว่ามันมาเข้ากันแล้วกับของข่อยสองตัว
ตัวใด เขียนไว้นะ
08
08 กับ 86
86 68
ปกติมันให้สาม
เพิ่นเขียนให้กลับพร้อมเด้อนี่ 86 68
เอาสามตัวเพิ่นให้บ่
สามตัวมี 268
อ๋อ
268
สอง อิหยัง เออ อันนี้สองตัว เท่านี้มีคู่เดียวเลขสามตัว
แม่น เพิ่นให้คู่เดียว
เพิ่นก็เขียนแยกออกมา 226 28 68 มีเท่านี้ เลขเพิ่นบ่หลายดอก
บ่ อ๋อ
แต่มันเข้ากันแล้วกับของเฮา
ค่ะ ค่ะแม่
เขียนแล้วลงเอาเด้อบัดนี้ บ่ถ่ายไปเด้
จ้ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว บ่เอาดอก
จ้ะใกล้สิได้ไปหาแล้ว
เอา
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วสิไปซื้อของอยู่
ค่ะ ค่ะ อย่าซื้อมาหลายค่ะ โอเคค่ะแม่
เลี้ยงปู่แล้ว สิไปซื้อของ คือสิไปซื้อของมาไว้ก่อนเลี้ยงปู่ก็บ่ฮู้
ค่ะ ค่ะแม่